โอเค สวัสดีครับผม พบกันอีกครั้งครับกับ CryptoSai อ่านกราฟ <laughs> วันนี้ขออนุญาตนะฮะสายไปนิดนึงครึ่งชั่วโมงพอดีไปฟัง เอ เอ็ม เอ ของ Human X Club มาด้วย สนุกสนานมากครับวันนี้คุยเกี่ยวกับ Metaverse นะ โอเคครับ เรามาเริ่มกันเลยแล้วกันกับ Bitcoin วันนี้ Bitcoin วันนี้ครับก็จากเมื่อวานครับ หลุดโซนสีเหลืองเป็นที่เรียบร้อยฮะ จริงๆตั้งแต่หลุด สองหมื่น ด้วยเนาะ แต่ว่าเราพยายามมารุ่มรวยให้เขาก็คือ หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ เดี๋ยวขออนุญาตย่อ time frame เล็กลงไปอีกนิดหนึ่ง อืม นะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ลงแบบหนักหน่วงเลยนะ ถ้าดูจาก time frame ห้า นาทีเราจะเห็นเลยครับว่าจะมีสัญญาณในการที่ว่าเขาย่อลงเมื่อตอน สิบสามนาฬิกายี่สิบห้า นาที ในการที่ว่าย่อลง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 นะฮะ อาจจะเรียกว่าไม่ย่อก็ได้ครับ เป็นเหมือนกับว่าร่วงลง <laughs> ร่วงลงมาเรื่อยๆเลยใน time frame ห้า นาทีให้เห็นได้ชัดนะครับ ก็คือหลุดเส้นโซนสีเหลืองปุ๊บต้องหนีละ ต้องมีการตั้ง stop loss ที่น่าสนใจ มันเป็นโซนที่ไม่ควรหลุดนะฮะ เพราะว่าถ้าหลุดลงมาแล้วก็ตอนนี้ถือว่าติดไปประมาณ อ่า สมมติ สมมติว่าตรงนี้เนาะ ย่อลงมาถึงตรงเนี้ย ก็โดนไปแล้วประมาณเกือบ สามเปอร์เซ็นต์ และถ้าสมมติเอาโดนจริงๆก็คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยในตรงนี้เนาะ แล้วถ้าตรงนี้เราช้อนขึ้นมาได้ แล้วก็ป้องกันการขาดทุน ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ตรงนี้ก็ได้ครับ เนี่ย ตอนนี้เราก็เริ่มจะกลับมาได้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะ แต่จริงๆแล้วก็ยังไม่มีการ confirm ว่าจะกลับตัวขึ้นอย่างชัดเจนในตอนนี้ และวันนี้คือวันพฤหัสด้วย นั้นความน่ากลัวมันเยอะไปหมดนะครับ วันพฤหัสทางกราฟลง indicator ยังไม่มีการกลับตัวอย่างชัดเจนด้วยนะ โอเค มาเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะครับ ก็ Bitcoin Time Frame Daily ก่อนเลยก็ไม่สวยแล้ว Daily Daily เนี่ยมีการติดมายาวๆครับ แท่งนี้กินไปกี่เปอร์เซ็นต์ขอไม้บรรทัดก่อน อืม สี่จุดเจ็ด ณ เวลานี้นะครับ แต่เขาทำโลสุดๆเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หกจุดแปดหก หนักหน่วงมาก เพราะฉะนั้นจริงๆอ่ะถ้าหลุดตามโซนอ่ะมันก็ยังปลอดภัยขึ้นเนาะ ปลอดภัยไปตั้ง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เพราะฉะนั้นเวลาเล่นช่วงเนี้ยไปพยายามเล่นตามแผนมีแผนนะฮะ จะปลอดภัยมากนะ ปลอดภัยขึ้นไม่ได้มากแล้วกัน ปลอด ปลอดภัยขึ้นจาก จากการไม่ stop loss นะครับ โอเค มา Daily มีสัญญาณไหม ขอ Daily หน่อย โอ้โห Daily เป็นสัญญาณที่ไม่ค่อยสู้ดี ถ้าปิดแท่งวันนี้แบบนี้นะ มันเป็นการหลุดเส้น เอ็ม เอ สิบสี่ ครับ เป็นสัญญาณที่ไม่ดีเลยนะ แล้วก็ Stochastic ครับ มีการย่อต่อ ยังไม่มีสัญญาณในการกลับตัวขึ้นอยู่แล้ว Histogram มีการเปลี่ยนสีละของ เอ็ม เอ ซี ดี และเมื่อไหร่ที่มีการตัดกันหรือว่าแท่ง Histogram เปลี่ยนสีเป็นสีแดงเนี่ย เป็นสัญญาณการ Take Profit ของบางคนอีกแล้วด้วยนะครับ อ่า เพราะฉะนั้นช่วงนี้ข่าวร้ายเยอะด้วย ไหนจากการที่ว่า อ่า ทรี เอ ซี เนาะ เบี้ยวนัดบ้าง มีการที่ว่า เดี๋ยวผมเปิดแชร์ข่าวอยู่ เอฟ ที เอ็กซ์ ด้วยนะครับ ที่ว่าก่อนหน้านี้ตั้งใจจะซื้อ Celsius แล้วตอนนี้ก็เหมือนกับว่าไม่ซื้อแล้ว เออ คือเยอะแยะไปหมด อ๋อ อันนี้ของ Human X Club ครับผม คุณหมอสว่า คุณหมอสว่านะครับ แล้วก็ควง แล้วก็ด็อกเตอร์ดาริกาครับ อ่า ด็อกเตอร์ดาริกาเขาเป็น อ่า ธุรกิจบัณฑิตนะฮะ เป็นอธิการ อ่า ผมจำได้อยู่ เป็นอธิ อธิการธุรกิจบัณฑิตด้วยนะ เขาจะเข้า Metaverse กันในของ The Oasis ก็ของ Human X Club นั่นเองนะครับ อ่า อันนี้ผมมีอ่านข่าวไปแล้วเนาะ เดี๋ยวจะสรุปเร็วๆแล้วกันเนาะข่าววันนี้ อ่า ตลาดหุ้นโดนใช่ครับ คือนอกจาก Bitcoin เนี่ย ตลาดอื่นไม่น้อยหน้านะ ตลาด NASDAQ ตลาดดาวโจนส์พอกันฮะ ย่อกันระนาวเลยนะครับ และตอนนี้ใน time frame สี่ชั่วโมงของ Bitcoin ก็ยังไม่มีสัญญาณการกลับตัวอย่างชัดเจน ตอนนี้ Stochastic ก็ยังไม่ตัดขึ้น ยังไม่ cross up ขึ้น เอ็ม เอ ซี ดี ก็ยังไม่ cross up ขึ้นนะ ใน time frame สี่ชั่วโมงตอนนี้ยังหาจุดกลับตัวไม่ได้ และการที่เขาย่อเขาสามารถย่อได้ถึง หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย ดอลลาร์ด้วย อันนี้คือความอันตราย เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วตอนที่หลุดโซนสีเหลืองถ้าเราออกมาก่อน ก็จะถือว่าปลอดภัยในระดับหนึ่งนะ ขออนุญาตดู time frame สองชั่วโมงสักนิดหนึ่ง อืม สองชั่วโมงค่อยใจชื้นขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ สองชั่วโมงมีสัญญาณในการเสี่ยง เสี่ยงแบ่งเข้าซื้อนะครับ ใช้ว่าเสี่ยงแบ่งเข้าซื้อในการที่ Stochastic มีการตัดขึ้นเมื่อตอน สามทุ่มนะ แล้วก็ อ่ายังครับ เอ็ม เอ ซี ดี ยังไม่มีการเปลี่ยนสีของ Histogram ถ้า Time Frame สอง ชั่วโมง Histogram เปลี่ยนสีขึ้นเนี่ย มีโอกาสครับในการกลับตัวในระยะสั้นเล็กๆนะ เป็นสัญญาณที่เร็วกว่า สี่ ชั่วโมงหน่อยนึงนะครับ ก็เป็นจุดเสี่ยงที่น่าสนใจ อืม นะ แต่ถ้าเล่น Play Safe แบบเล่นแบบเหมือนกับว่าการเข้าที่ปลอดภัยมากขึ้นก็ สี่ ชั่วโมงครับ ตอนนี้ก็ต้องรอ สี่ ชั่วโมง สี่ ชั่วโมงไม่มีเลย สัญญาณในการกลับตัวขึ้นยังไม่มีนะ โอเค สำหรับวันนี้เดี๋ยวขอพาไปดูตลาดก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยกลับมาตีโซนให้นะ ตลาดวันนี้เกิดอะไรขึ้นไหม มา โอ้โห ไม่สวย ทำไมถึงไม่สวยก็เพราะว่าดาวโจนส์ครับย่อเช่นเดียวกัน ดาวโจนส์เมื่อวานครับ ปิดลงมาอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นหนึ่งพัน ดอลลาร์เนาะ ดัชนีดาว ดัชนีดาวโจนส์เนาะ แล้วก็มีการเปิดติดลบครับนะ ดาวโจนส์ตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกา ดัชนีดาวโจนส์ก็ติดลบไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และทำโลที่ประมาณ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ในตอนนี้ก็อยู่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เช่นเดิมนะครับ ก็เปิดไม่ได้สวยเท่าไหร่ NASDAQ เช่นเดียวกัน ก็ติดกันพอกันครับ อืม นะ มีย่อมีกลับเข้ามาทั้งดาวโจนส์ทั้ง NASDAQ ดี เอ็กซ์ วาย ล่ะ อืม ชอบชอบชอบ ทำไมถึงชอบเพราะว่า ดี เอ็กซ์ วาย มีการย่อตัวลงบ้างเล็กน้อยดีแล้วครับ ก่อนหน้านี้คือเขาไม่ค่อยย่อเนาะ อ่า นะครับ ขอ daily หน่อย อืม ได้ไหม คือ ดี เอ็กซ์ วาย มันเป็น อ่า ความแข็งครับของดอลลาร์เนาะ ก็ดัชนีดอลลาร์แข็งตัว ก็ยังไม่มีการลงอย่างชัดเจนครับ ก็ยังถือเป็นดอลลาร์ซะเยอะ แล้วก็สัญญาณในการกลับของดอลลาร์ก็ยังไม่ชัดเจน นะ ก็ยังแข็งอยู่ เพราะว่าเขาขึ้นมาเนี่ย เขาขึ้นมาตั้งแต่ตอนที่เขาอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสามจุดเก้าสอง หน่วย นะครับ ขึ้นมาประมาณ หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ก็คือขึ้นมาหนักมาก ดี เอ็กซ์ วาย ขึ้นคืออะไร จะทำให้สินทรัพย์ความเสี่ยงสูงอย่างคริปโตย่อตัวครับ นะ ทองล่ะ เกิดอะไรขึ้นไหม ขนาดทองยังหลุดโซนสำคัญเขาเลยนะ ตอนนี้กลับมาที่โซนสุดท้ายของเขาอยู่ อ่า safe haven นะ safe haven ก็พอกันครับ มีการย่อตัว น้ำมัน น้ำมันยังย่อเหมือนกัน ตอนนี้ทั้งทอง น้ำมัน คริปโต หุ้นสหรัฐอเมริกาย่อหมด คนถือเป็นดอลลาร์ครับ โอเค มา งั้นเดี๋ยวเราต่อกันที่ตีกราฟรอบนี้ ตีโซนก่อนนะครับ ตอนนี้ย่อลงมาขนาดนี้แล้ว โอ้โห ไปเจอกันอีกทีตรงไหน ตอนนี้ที่กลัวคือ Domino Effect ครับ คือการที่ทุกคนจะตั้ง stop loss กันตายไว้นะ หนี หนีตายกัน คือเขาจะตั้ง ที่มีโอกาสใกล้กัน แล้วก็จะติดกัน สมมุติผมตั้ง สิบ บาท คุณอูตั้ง สิบสอง บาท พอติดของคุณอู คุณอูขายตอน สิบสอง บาท มาโดนผม สิบ บาทอีก อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะไล่ตบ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 ลงมานะ ซึ่งตอนนี้ผมกลับไปดูใน Time Frame Weekly เลย ซึ่งใน Weekly เนี่ย มันจะมีโซนตรงนี้ครับ ที่เขาพยายามรับไว้อยู่แถวแถว หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย ดอลลาร์ นะ จริงๆมันได้ถึงเนี่ย จริงๆตรงนี้ก็ได้ครับ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย ดอลลาร์ แต่ว่า หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย ดอลลาร์ เลขมันสวย <laughs> นะครับ ทรงนี้เลขมันสวยก็เลยเอาลากตรงนี้แหละ ง่ายดี เออ นะครับ ของ Weekly Daily มีนัยยะไหม Daily ขอดูหน่อย อ่า Daily ก็มีนัยยะครับ ตรงนี้มีการต้านรับกันเยอะอยู่ นะครับ ของ Daily มันก็เลยทำให้ตรงนี้มันถือว่าเป็นโซนสำคัญ นอกจากว่าถ้าโซนตรงนี้แล้วก็จะไปเจอกันอีกทีก็โซนด้านล่างตรงนี้แถวๆ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย แล้วพอหลุด หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ก็ไปเจอกัน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย เลย เจอกันแบบ อื้อหือ นะ เพราะฉะนั้นแล้วพยายามครับ ตอนนี้เล่นตามโซนก่อน นะ มัน มัน มันเป็นตลาดที่ลำบากนิดนึง นะครับ โอเค เดี๋ยวเราปรับโซนสีเหลืองของ Bitcoin วันนี้ อ่า ขออนุญาตเปลี่ยนจากคำว่าโซนสีเหลือง เอาโซนสีเหลืองอยู่แล้วกัน เดี๋ยวผมทำโซนเฉพาะกิจให้ เพราะว่า วันนี้อยากจะให้ Bitcoin เขามีโซนของเขาคือโซนเดิมของเขาคือระหว่าง สองหมื่น ถึง สองหมื่นแปดร้อย ดอลลาร์ ในการที่ว่าเส้น เอ็ม เอ สองร้อย เขาลงมา เอ็ม เอ ห้าสิบ Time Frame สี่ชั่วโมงลงมาอยู่แล้ว เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตเปลี่ยนเพิ่มเป็น Layer ทู ให้เขา <laughs> เลนพิเศษของเขาแล้วกันสำหรับวันนี้ เออ โอ้โห อืม โอ้โห ลงได้อีกยาวเลยนะ ไม่ทัน งั้นขออนุญาตเอาตรงไส้แล้วกันแถวแถวไส้ แถวแถวไส้และเลขน่าจะสวยขึ้นมานิดนึงก็ อ่ะครับ นะ เป็น layer ทู ให้เขาเลย <laughs> เลน เลนชั้นสอง เอาเป็นสีชมพูนะ เป็นโซนเฉพาะกิจเป็นสีชมพูไปก่อน นะครับ เพราะว่าโซนสีเหลืองอยากจะให้เขาลองพิสูจน์ตนอีกสักนิดหนึ่ง เผื่อว่าสุดท้ายแล้ว เขาสามารถกลับขึ้นไปยืนอยู่ใน สองหมื่น ดอลลาร์ได้ มันก็จะกลับเข้ามาอยู่ในโซนเดิมที่เขาพยายามอยู่ นะ ถ้ารอบนี้ สองหมื่น ดอลลาร์นี่น่าจะมากลับมาถึงนี่ได้ อ่า แถวแถว สองหมื่น ถึง หนึ่งร้อย ได้ไหม อ่ะ ขอเลขสวยๆไปแล้วกันครับ อืม ประมาณนี้ นะ ส่วนวันนี้สำหรับโซนที่มีความน่าสนใจคือการที่เขาไม่หลุดโซน สีแดงแล้วหาจังหวะเข้าซื้อ นะครับ อ่า ก็จะถือว่ามีความน่าสนใจ อ้าว มีเพื่อนแท็กมาบอกว่า บี ที ซี แนวรับ เจ็ดเค ถึง สิบเค เลยครับ เพราะเคยทำมาแล้วตามอัตราส่วนที่ย่อ จาก สองหมื่น เค โอ้ ลงไป เจ็ดหมื่น นะ เอ่อ เจ็ดพัน เลยเนาะ ที่คุณคณินแนะนำ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งความเห็นที่น่าสนใจครับ เพราะว่าการที่เขาจะย่อลงไปขนาดนั้นได้อะ มันมีฮะ โอกาสมีมีเสมอฮะ การที่จะย่อไปขนาดนั้น นะครับ เพราะว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ในโลกของคริปโตเคอเรนซีนะ เพราะฉะนั้นแล้วสำหรับคนที่ยังไม่หาจุดออกเลยอ่ะ ก็จะถือว่าเป็นความเสี่ยง นะครับ เพราะฉะนั้นความเสี่ยงเราแก้ได้ด้วยการวางแผนนะ พยายามหาแผนที่ตัวเองคิดว่าตัวเองไหว ละกัน นะครับ ซึ่งแผนแต่ละแผนเนี่ยก็อยู่ที่เราเลือกเลย นะ จะทับมือไปรอเก็บตอน เจ็ดพัน จะทับมือไปเก็บตอน หมื่นหนึ่ง ได้หมด ทุกแผนมีได้หมดนะครับ สำหรับแผนที่ผมแนะนำในวันนี้ก็ ถ้าหากว่า Bitcoin ยืนอยู่ได้ภายใน หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อย ดอลลาร์ แล้วสัญญาณทาง Indicator ครับ มีสัญญาณในการ บ่งบอกว่ามีแนวโน้มว่าจะกลับตัวขึ้นนะฮะ ก็มีโอกาสครับในการเสี่ยงซื้อขึ้น นะ อ่า อย่างคุณบอมครับ เขาเปิด short ไปเหมือนกัน นะ ซึ่งตรงเนี้ย จริงๆ short น่าสนใจไหม มีความน่าสนใจด้วย เพราะวันนี้วันพฤหัส พรุ่งนี้วันศุกร์เดี๋ยวเขาก็จะเริ่มหยุดการเล่น แล้วก็ไปเล่นอีกทีก็วันอาทิตย์ นะฮะ วันเสาร์ที่อาจจะมีการเอ่อขึ้นของราคานิดนึง มีการ มีการเหมือนกับว่าผุดขึ้นมา แต่ก็ไม่ได้เอ่อขึ้นมาแรงฮะ อาจจะอยู่ที่ราคาเนี่ยประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย ดอลลาร์ อ่า หมื่นแปดพันหกร้อย อะไรประมาณนี้ครับ ไซด์เวย์อยู่ในโซนนี้ก็ได้ในวันหยุด นะครับ อ่า แต่คือถ้าหลุดโซนครับ ตั้งแต่หลุด สองหมื่น แล้วก็ให้ออกเนาะ พยายามอยากจะให้ออกตอนเนี้ย ถ้าหลุด หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อย ดอลลาร์ ก็มีความ มีคำแนะนำฮะ อยากจะให้ออกเหมือนเดิม ป้องกันความเสี่ยง เผื่อไปเจอแถว เจ็ดพัน ดอลลาร์เนี่ย โอ้โห กี่เปอร์เซ็นต์นะ ไม้บรรทัดมา ปืด ปืดไปนู่นเห็นไหม แค่ลากลงไป หมื่น ดอลลาร์ก่อนละกันครับ ถ้าเขาย่อถึง หมื่น ดอลลาร์เนี่ย ก็ถือว่าติดไปแล้วอีก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยติดลบไปเลยนะ ซึ่งมันอันตราย นะครับ ก็อยากจะให้ออกตามโซน พยายามเล่นตามโซนไปก่อน นะ โอเค สัญญาณการกลับตัวยังไม่เจอนะครับ ใน time frame สี่ชั่วโมง เพราะฉะนั้นแผนนี้เอาไปก่อน นะครับ มีใครสงสัยอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Bitcoin ไหมครับ เดี๋ยวเราจะต่อกันที่ section ของ Altcoin นะ ระหว่างนี้เดี๋ยวอ่าน อ่านคอมเมนต์ต่อ เทรนการซื้อดอกเบี้ยยังไม่ถึงจุด peak เลยครับ เอาเทรนการขึ้น ดอกเบี้ยยังไม่ถึงจุด peak เลยครับ อืม เพราะดอกเบี้ยเขายังจะขึ้นอีกเนาะของเฟด โอเค ไม่มี มีอะไรไหม มีข้อมูลอะไรอยากคุยไหม ถ้าไม่มีเดี๋ยวผมตัด section นี้ก่อนเนาะ โอเคครับผม เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ออคอยนะ ออคอยก็ หนักหน่วงพอกัน เจอกันทีนึงก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันเลยนะ บอกเลยฮะว่าช่วงนี้ถ้าออกได้ก่อนก็ถือว่ามีโอกาสในการที่ลงไปช้อนต่ำนะ โอเค อ่ะ คุณคะเนนบอกว่าขึ้นอีกเยอะเลยนะครับจาน ใช่ครับ ดอกเบี้ยขึ้นอีกเยอะเลยนะ เขาก็มองกันไว้อยู่แถวประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ เนาะ เดี๋ยวเปิดแป๊บ นะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าเขาจะขึ้นอีก ศูนย์จุดเจ็ดห้า สอง รอบนะ ตอนนี้คือ อ่า แคลคูลัสเครื่องคิดเลข ตอนนี้คือ หนึ่งจุดเจ็ดห้า บวก ศูนย์จุดเจ็ดห้า การบวก ศูนย์จุดเจ็ดห้า นี่คือขั้นต่ำที่เขาอยากจะบวกด้วยนะ แล้วก็บวก ศูนย์จุดเจ็ดห้า ประมาณ สามจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ โอ้โห บอกเลยครับ เกือบ ศูนย์ อื้อหือ เกือบเท่ากับปี สองพันเจ็ด เลยนะ ใช่ไหม ขออีกทีนะ แคลคูลัส หนึ่งจุดเจ็ดห้า บวก ศูนย์จุดเจ็ดห้า บวก ศูนย์จุดเจ็ดห้า สามจุดสองห้า สามจุดสองห้า อยู่ตรงไหน สามจุดสองห้า อ๋อ เกือบ เกือบ สามจุดห้า นี่ เอ๊ะ แล้วผมตี สามจุดห้า หรือว่า สามจุดห้า คือเป้าเขา ผมจำไม่ได้ผมตีไว้เมื่อไหร่นะ เออ มีใครพอจำได้ไหมครับว่าเฟดเขาพูดไหมว่าอยากจะขึ้นถึงเท่าไหร่ นะ เพราะว่าผมมีเลข สามจุดห้า มายังไงไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็เมื่อกี้บวกครึ่งคิดเลขก็เกือบ สามจุดห้า ด้วยเนาะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันของ Bitcoin ครับผม เดี๋ยวเราไปต่อ section ของ Altcoin กัน นะครับ โอเค ขอบคุณทุกคนมากครับผม ฝากไปกดไลค์กดติดตามเพจ CryptoSai ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเจอกันต่อ section ถัดไป สวัสดีครับ